สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบกันอีกแล้วจ้า กับซองสุดใจพากินพะเลาะค่ะพี่น้อง วันนี้พามานึ่งหัวหมูค่ะพี่น้อง นึ่งหัวหมู จิ้มแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาทานแซ่บๆนำกันจ้า หัวหมู หัวหมูหนังหมูค่ะพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง เต็มกระทะใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง บ่ได้อยากแซ่บมากินนำกันนะจ้า นึ่งหัวหมู แซ่บๆจ้า เรา
เจ้าไปทางไหนไปกับผู้สาวอยู่
ใกล้จะสุกแล้วค่ะพี่น้อง รอน้ำจิ้ม โอ้ ใกล้จะได้ที่แล้วค่ะพี่น้องคุณอาเอ้ย ควันโอมา หอมแล้วค่ะพี่น้องหอมมากเลย ก็มีตะไคร้ใบมะกรูดและก็โหระพาค่ะพี่น้องรองพื้น รองพื้นซึงค่ะพี่น้อง หอมหอมน่ากินมากค่ะคุณนะ มาเด้อพี่น้อง นึ่งหัวหมูหนังหมูค่ะพี่น้อง ซึ่งใหญ่ๆเลยจ้า เก็บน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะพี่น้อง เข้ากันปันยัง เมี่ยงกับใบผักอีเลิศ กับใบผักอีเลิศใบอ่าชะพูค่ะพี่น้อง น่ากินมากค่ะหอมแล้วค่ะ หอมน่าทานมากเลยค่ะ มาเด้อผู้ใดอยากแซ่บนำกัน ว้าวสุกแล้วจ้าพี่น้อง ควันตะตวดเลยจ้า หอม หอมหอมหอม ลองดูลองดู เดี๋ยวสุกจริงๆไหม น่ากินมาก น่ากินมากเลยค่ะ จิ้มแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดหก ผักเลือดเนาะพี่น้องเอ้ยเข้ากันปานหยังค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาทากินด้วยกัน แหะไปทาง ใช่ เฮ้ยดูสิน่ากินมากเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปให้ค่ะ ส่องน้อยๆของสุดใจพากินพาเลาะนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้คลิปต่อไปนะพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสุดใจพากินพาเลาะในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ